ปัญหามันเกิดขึ้นแล้วแหละ เคลียร์ปัญหาให้มันจบเร็วๆหนิงว่าดีที่สุด สำหรับนิรินทร์ ในสถานะ ของความเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันเรายังอยากอยากรักกันในสถานะที่ดีของความเป็นเพื่อนพ่อแม่อยู่ด้วยกันไม่ได้ไม่เป็นไร อย่าทนเพื่อเกลียด อย่าอย่า อืมเคลียร์ดีกว่า
หลังคาราคาซังมานาน หนิงปณิตาหมดเวลาอ่อนแอ เปิดใจเคลียร์ดราม่าครอบครัว ประกาศจบชีวิตคู่กับจินจรินทร์ธรรมวัฒนะหลังแต่งงานกันมา สิบเอ็ด ปี เหลือแค่เพียงสถานะเพื่อนและพ่อของลูก เรื่องราวความรักของทั้งคู่นั้นไม่ต่างจากหนังชีวิตที่มีทั้งสุขและเศร้า หนิงและจินต้องเผชิญปัญหามือที่สามที่กัดกินครอบครัวมาตลอด ตั้งแต่เมื่อ สิบ ปีก่อน ตอนฝ่ายชายมีข่าวพัวพันไฮโซสาวคนดัง แต่เมื่อปัญหาทุกอย่างเคลียร์ลงตัว ปรับความเข้าใจให้อภัยกัน ครั้งนั้นฝ่ายชายยอมรับสิ่งที่ผิดพลาด พร้อมโชว์รอยสักเป็นชื่อของลูกสาวน้องนิรินต่อหน้าสื่อ เอาไว้เป็นเครื่องเตือนใจว่าอย่าทำอะไรไม่ดีอีก แต่กาลเวลาผ่านไปปัญหาเดิมๆกลับมาซ้ำเติมอีกระลอก แม้หนิงจะเป็นฝ่ายยอมเจ็บปวดทุกครั้งและต้องทำใจยอมรับให้ได้ว่าเขามีผู้หญิงอื่น แต่ทุกอย่างมีขีดจำกัดทางออกเดียวที่จะจบคือการหย่าตามความต้องการของสามีที่เคยเอ่ยปากเรื่องนี้หลายครั้ง
จินพูดต้องการจะหย่ามีผู้หญิงทีก็ขอหย่าทีทุกครอบครัวไม่มีใครไม่มีปัญหาแต่ทุกความสัมพันธ์จะดีขึ้นมันต้องได้รับความร่วมมือทั้งสองฝ่ายที่จะแก้ไข ให้หนิงกับจิน อยู่ในสถานะ พ่อและแม่ที่ดีของนิรินอยากให้ทำทุกอย่าง เพื่อลูกไม่ใช่เพื่อหนิงให้ลูกได้มีความภาคภูมิใจว่า พ่อรักเขา หนิงมีแต่ความหวังดีแล้วจริงๆเนี่ยหนิงก็อยากให้เขาได้ได้เจอคนที่ที่แมทกับเขา ที่เข้าใจเขาและอยู่กับเขาอย่างมีความสุข เพราะหนิงเชื่อว่าชีวิตเขาถ้ามีความสุข ลูกหนิงก็จะมีความสุขด้วย
แล้วให้อภัยเขาไหม
ให้อภัยเขาไปนานแล้ว
แต่ก่อนจะรดปากกาเซ็นใบหย่า หนิงยังขอใช้สิทธิ์เมียหลวงที่เหลืออยู่ จัดการมือที่สามและศาลได้รับฟ้องเรียบร้อยแล้ว
หนิงใช้วิธีจัดการตามกฎหมายณวันนี้ถึงจะมีข้อตกลงในเอกสารตรงนั้นแต่หนิงยังไม่ได้เซ็นหย่าหรือจะพูดง่ายๆเมียหลวงอะ ที่ควรจะมีเขามีกฎหมายเอาไว้ให้จัดการหนิงได้ฟ้องบุคคลที่สามซึ่งศาลรับฟ้องหนิงเรียบร้อยแล้ว
สถานะครอบครัวที่กำลังจะเปลี่ยนไปไม่ได้ทำให้หนิงต้องทุกข์ใจไปมากกว่าความรู้สึกของน้องนิริน แต่โชคดีที่ลูกสาวเข้าใจสถานการณ์ทุกอย่าง และพร้อมอยู่เคียงข้างคุณแม่ แม้ตัวเองจะได้รับผลกระทบจากข่าวนี้ไม่น้อย
หนิงผ่านการคุยกับกับลูกเรียบร้อยแล้วค่ะ
แล้วนิรินว่ายังไงบ้างล่ะคะ
นิรินก็ยังไม่เข้าใจคำว่าการหย่าเนี่ยคือเขากลัวว่าเขาจะไม่ได้เจอคุณอารลินกับคุณปู่แล้วก็รองลงมาก็จะเป็นคุณพ่อเขาเราก็เลยบอกว่าไม่มีปัญหาเลยเพราะแม่ก็ยังเป็นลูกสาวปู่แล้วก็ยังเป็นพี่สาวอา และก็ยังเป็นเพื่อนพ่อ
อืม
หนูอยู่
ใจจริงๆหนิงพี่ถามเลยนะว่าหนิงอยากหย่าไหม
อยากนะ เจ็บไหมเจ็บ แต่หนิงไม่อยาก ไม่อยากเกลียดเกลียดจินหนิงยังอยากให้จินเป็นพ่อที่น่ารักมากๆของลูกหนิงว่ามันคือทางออกที่ดีที่สุด
แล้วสำหรับลูกล่ะ ได้คุยกับนิรินหรือยัง
คุยแล้วค่ะก็อย่างที่หนิงบอกว่าหนิงกับลูกมีอะไรนอนคุยกันทุกเรื่องรู้ทุกเรื่องซึ่งกันและกันทุกเรื่อง เขาก็โอเค